ชาวราศีตุลหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน เมื่อกี้ใครบอกเกิดราศีตุลใครรอราศีตุลมั้งคะมาที่การงานกันก่อนเนาะแม่งานนะคะมีงานต้องต่อเขาเลยต้องต่อยอดงานเก่า นะมีเกณฑ์บางคนก็มีเกณฑ์อะไรไปมีเดินทางในเรื่องของงานดูงานนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของงานดูงานวันนี้บอกหมอว่างครับอะไรเงี้ย เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมไลฟ์นี่แหละค่ะคุณบอย เพิ่งกลับเข้ามาเหมือนกันเพิ่งกลับเข้ามาตอนประมาณ 5 โมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวไลฟ์สดเนาะมีงานต้องต่อยอดจากงานเก่านะคะแต่อาจจะไม่ใช่งานที่อยากทำไม่ใช่งานที่เขาเรียกไม่ค่อยอยากทำงานที่ได้รับมอบหมายพูดง่ายๆเลยนะสำหรับชาวราศีตุลนะมีงานอะไรเข้ามาช่วงนี้ก็เหมือนแบบไม่ค่อยอยากทำรู้สึกอึดอัดกับเจ้านายอึดอัดกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ค่อยโอเคสัปดาห์นี้แบบจะขยับไปทางไหนก็ไม่รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยบางคนก็อยากลาออกนะหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะแล้วค่อยออกนะสำหรับชาวราศีตุลนะ การงานบอกเขาเรียกว่าอึดอัด ไม่ค่อยโอเคนะคะ หางานให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกแล้วกันนะถ้าคิดจะหางานใหม่เนาะในสภาพที่แบบ อะไรขยับไปไหนก็ดู อึดอัดไปหมดดูลำบากนะคะมาที่ค้าขายนะคะค้าขายคนค้าคนขายจริงๆอะยอดดี ยอดเขาโอเคนะคนค้าคนขายถือว่ายอดโอเคถือว่ายอดใช้ได้เลยแต่แบบเลยไม่ถูกใจกับ เขาเรียกไม่ถูกใจกับยอด เขาเรียกไม่ยอดไม่ ยอดดีแต่ไม่ถูกใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ไม่พอใจกับยอดที่ได้มาบางคนมีปัญหาเรื่องเงินทุนมีปัญหาเรื่องวัตถุดิบในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะสามารถจัดการได้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะสำหรับคนค้าคนขายนะยอดไม่ได้แย่ แต่แค่ไม่พอใจกับยอด <laughs> นะสำหรับชาวราศีตุลนะบางคนอ่ะบอกไปแล้วนะมีปัญหาเรื่องเงินทุนวัตถุดิบก็สามารถจัดการได้นะคะมาที่การเงินนะคะการเงินก็ถือว่าโอเคเลยการเงินถือว่าใช้ได้นะคะดีนะคะใครมีปัญหาจะได้รับข่าวใครมีปัญหาเรื่องการเงินรอข่าวเรื่องการเงินก็จะได้ข่าวเรื่องการเงิน นะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะ มาที่ความรักกันมากค่ะคนมีคู่กันก่อนเนาะคนมีคู่คนรักจะทำให้รู้สึกอึดอัดถูกใจนะคะคนมีคู่นะ คนมีคู่ของชาวราศีตุลนะอาจจะคนรักทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะทุกข์ใจไม่สบายใจ นะ ให้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆแก้ปัญหานะ มาที่คนโสดกันบ้างค่ะคนโสดบอกเลยสัปดาห์นี้ไม่เด่นเรื่องรัก นะไม่เด่นเรื่องรักหรือถ้าเกิดจะเจอคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะชาวราศีตุลนะใครโสดอยู่สัปดาห์นี้ไม่ค่อยเด่นเรื่องรักถ้าเกิดเจอก็จะเจอคนแบบค่อนข้างเจ้าชู้นะคะต้องระวังนิดนึงนะหรือใครชอบแบดบอยถ้าใครชอบแบบประมาณสายแบดบอยเนี่ยเอาเลยจัดไปเลยแต่ต้องระวังโดนหลอกนะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน มาที่สุขภาพค่ะสุขภาพต้องระวังเรื่องเครียดนอนไม่หลับ นะสัปดาห์พูดง่ายๆสัปดาห์นี้ของชาวราศีตุลนะมีเรื่องเครียดมีเรื่องอึดอัดใจนะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะมันจะทำส่งผลกระทบต่อการนอนทำให้คุณภาพในการนอนลดลงไม่โอเค ก็ต้องระวังกันไปเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงของชาวราศีตุลนะก็แนะนำเป็น พระศิวลีค่ะนาชาลิตินั่งเงินไหลมานาชาลิตินะคะนั่งเงินมีมานาชาลิติเนาะ คุณบอยจะได้ไปเที่ยวกันนะคะคุณบอยจะได้ไปเที่ยวกับน้องไหมครับเนาะบอยจะได้ไปเที่ยวกับน้องไหมครับได้ไปค่ะได้ไปนะได้ไปอยู่เลยมีไพ่เดินทางเข้ามาได้ไปค่ะได้ไปเนี่ยได้ไปกับน้องเนาะ ดีค่ะมีไปเที่ยวมีความสุขแฮปปี้ดีไปเที่ยวไหนคะคุณบอย มาที่เลขมงคลเสริมดวงของชาวราศีตุลนะเลขมงคลเสริมดวงของชาวราศีตุลก็จะมีเลข1ค่ะเลข8และ4ค่ะ